เอ้าห้ามไม่ได้ทุกคนห้ามแล้ว เอ้าโอ้ยมันเฮ็ดพวกนี้เลี้ยนกระจุงไปนี่นะ โอ้ตรงน่ะ มันดีนพวกทุกคนนี่นะ ใหญ่เติบ ไก่กระตาทุกคน อยู่นี่บ่เนาะอยู่นี่บ่ อ่ะทุกคนพบกันอีกสามแรงมื้อนี้ มือใหม่ พอดีลงมาตรานว่านทุกคนไปกับลูกชาย มื้อนี้ก็ขอกราบสวัสดีและสบายดีทุกคนเด้อ มื้อนี้เบาเบาแก้วก็คือ พรานแก้วเนาะ สิไปเลาะเบิ่งหมูทุกคนเขารายงานว่าหมูเฮามาแถว แถวตีนด่านนี่นะดอน ดงเบาแก้วเคยไปนี่นะแก้วของเบาแก้วนี่นะแถวไฮแถวโซนอาจจะมันสิลงมากินมันต้นทุกคนหมูนี่ ถึงยามนี้มันสิไกลลงมาเรื่อยๆจนฮอดมันต้นหรือว่าเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองนะ มันหอมเข้าไห้เข้าหน้านะมันสิลงมาทุกคนลงมาตะปู เขาว่าว่าหมูลงมาอีกแล้วเขาว่า เขาบอกให้ว่าน ก็เลยจะไปเลาะเบิ่งทุกคนมื้อนี้นะ รอลุ้นนำกันเด้อ สิเลาะไปเบิ่งแถวดงนี่แหละ กะ อิ คือสิบ่หลายมื้อทุกคน ก็สิได้ไปอันด่านไปดงขึ้นป่าคือเก่าแต่มื้อนี้เลาะอยู่ดงนี่ก่อน เพิ่นว่ามันเคยผ่าน มันเคยลงมานะ ถึงยามนี้ฤดูนี้นะมันมันจะลงมาหมู เขารายงานให้ให้ว่านนี้ อ่ะรอติดตามทุกคน เดี๋ยวพอ พรานแก้วสิ ไปเลาะเบิ่งบ่อน ตามทางนี่ก่อนทุกคนจังเฮาไปเบิ่งอยู่ดง มันห้ามแถวใด มันบ่อนมันเคยห้ามมันจังห้ามได้เรื่องหมูป่านี่แก้วของมันนะ บ่แล้วก็บ่อนมันเคยห้ามมันจังห้าม เอ้าห้ามไม่ได้ทุกคนห้ามแล้ว เอ้าโอ้ยมันเฮ็ดพวกนี้เลี้ยนกระจุงไปนี่นะ โอ้ ตรงน่ะ มันดีนพวกทุกคนนี่นะ ใหญ่เติบทุกคนนี่ประมาณสามโซ่หรือสองโซ่ปลายมีแล้วนี่โอ้แลนมาพี่ ทุกคนแลนมาพี่ โอ้ยใหญ่เติบ อาจจะเป็นหมูพายบ้านเฮาบ้านเฮาเขาเอิ้นหมูทอด โอ้ย แม่นแล้วนี่แหละเขาว่าหมูลงมาแล้วนะ มันลงมามันต้องผ่านรถแถวนี้ทุกคน บอนมันเคยห้ามนะ พรานแก้วมันอยู่นี่ก็ หลายปีแล้วสังเกตได้แล้วดงตัวนี้นะมันเคยห้ามตัวใดนะมันต้องห้ามตัวนั้น นี่นี่มันออกมาตัวนี้ทุกคน นี่ห้อยมันออกมานะ นี่นี่นี่ออกมานี่ โอ้นี่นี่นี่ มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว ถึงยามนี่มันต้องมาทุกคนเพราะมันจะกินมันต้นเด้มันต้นเขาอยู่แถวดงในหลายทุกคน นี่ โอ้นี่อย่าห้าวนี่อย่าห้าวนามาจับนี่รอดบ่ได้ไงเด้อทุกคน หมูใหญ่นี่จะรอดบ่ได้นี่ ไปทางไหนนำนำเบิ่งนำเบิ่งทุกคน อืมเออเกี่ยวมานี่เกี่ยวมานี่เกี่ยวไปเกี่ยวมาทุกคนเกี่ยวไปเกี่ยวมาเออมานี่มานี่มานี่หมูตัวเดียวทุกคนอ้ายันเท่านี้ทุกคนจนบุกเลยนะนี่นี่นี่มันยันเท่านี้ทุกคนโอ้โหลอดโหนำมาจับทุกคนมองมองเห็นจะโบนมันติดนี่นะทุกคนอ๋อนำมาจับจนย่านทุกคนมันรอดเท่านี้นะอ๋อหลังจากรอดนำมาจับไปแล้วก็เลนทุกคนเลนเป็นฟอดไปพวกมันดีนำมาจับมันนี่ทุกคนนำมาจับผู้หลังพุ่น <laughs> อู้ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดงเอาดงตัวนี้ทุกคนเอาดงฟ้าโอ้นำมาจับไปนี่ดงขึ้นดงหนาได้ทุกคนตัวนี้ดงขึ้นดงหนา พานแก้วเคยได้ได้ดงตัวนี้ก็แต่เก้าค่ะยังแดดทุกคนยังแดดแดดสองมือเลยทุกคนแดดฮ้อนได้สองมือเลยกะเลาะเลาะตามทางรถไถนี่จังหูว่ามันข้าวมันความไปนะหมูนะทุกคนคันเฮาบ่เลาะตามทางรถไถไปไปให้เขาเจ้านี่นะเฮาสิบ่ฮู้ว่ามันออกหรือบ่แต่ดงนี่เฮาจังเฮาได้เพราะว่าเฮาสังเกตเบิ่งเลาะอ้อมเบิ่งตามทางรถเขาเจ้านี่ถ้ามันบ่ออกเฮาจะเฮาไปใส่มันทุกคนเฮาไปจอบมันแต่เฮาเลาะได้ครึ่งนึงแล้วยังบ่เห็นความทุกคนอาจจะอยู่นี่นะมันเป็นดงหกทุกคนเฮาก็เฮามาเลยอืมก็มันมันหกทุกคนดงดงมันหกมันหกมันก็ออกไปจุดเป็นบ่อนได้มันหกทุกคนตอนนี้ก็เคยห้ามหมูเคยห้ามตอนนี้ตอนนี้ก็เคยห้ามออกมาอยู่มันออกมาแต่เหนือกูเต็มท่านออกทุกคนตอนพานแก้วเห็นห้อยมันนะลองเบิ่งทุกคนยังบ่ได้ยังบ่ได้อ้อมนะต้องสังเกตอ้อมหมดปุ๊มันจะรู้ว่าหมูน่ะมันอยู่นี่หรือบ่มันหากลงมาทุกคนอาจจะอยู่แต่ว่ามันต้องรอลุ้นด้วยทุกคนบางเทื่อมันก็ดงมันกว้างอาจจะบ่พบมันว่าแต่โชคนะว่าแต่มานนะคันมีโชคก็ก็พบอืมเป็นทางรถไถเขาเจ้าไปให้ไปโซนความขึ้นเหนือเลยทุกคนเอ้ยความขึ้นเหนือละผู้ห้อยมันนะอืม ไปทางเลยเด้ ขึ้นเหนือแล้วความแล้วทุกคน มาความอยู่แต่พี่ เออ แล้วบาดนี้ หมูทอมันไปเรื่อยๆทุกคนหมูนี่มันหาก็ลงมาลงมาหาแก้ว มันลงมามันลงมามันหากินแล้วมันขึ้นบาดนี่ หา พรานแก้วก็จะนำไปเบิ่งอีดงยังมันห้ามเอาดงตัวนี้ทุกคน ห้ามเอาดงตัวนี้ วิทย์แล้วดงตัว พรานแก้วเห็นห้อยมาทำอิฐนะ พอดอนดอนดอนไปเด้ดามตอนทางรถไถทุกคน มันห้ามกันเนอแล้ว นี่ พรานแก้วก็สินำไปเบิ่งอี ดอนเบิ่งทางหน้าที่มีทางรถอีกทุกคนคนห้ามกันเนอมันฮอดด่านทุกคน แต่มันยังสิลงมา มันเคยลงมาแล้ว ก็สินำเบิ่งยังเว้นอยู่ทุกคน หมูหมูหมูเทาะหมูพาย มันไปไกลเด้อทุกคนนะ เอาเราลุ้นด้วยทุกคน นำเบิ่ง กกไห้ใหญ่ทุกคนกกไห้ใหญ่ นกกินมาให้ทุกคน เสียงแซวๆอยู่ เออเราไปยิงถือสูงก็ได้ก็ดอนี่ผู้ อืม ผู้ กกไห้ใหญ่ มึงดูเงามันทุกคนจนเก่ง ตอนแรกบ่นกเป่าเฮาเฮาก็บ่ได้บ่เนาะมันสูงทุกคน กงไห้ใหญ่ ทุกคน บ่แก้วมาเบิ่งเงินบ่อนบ่แก้วเคยเห็นเหวแต่ปีแล้วนี่ทุกคน ป๊าดมันมาเที่ยวแล้วทุกคน ห้อยเก่าห้อยใหม่นี่ นะเหวบ่แก้วปีแล้วนี่ทุกคนเหวบ่แก้วปีแล้วนี่ นะห้อยมันนะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วทุกคน นี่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 คุมคุมไม้บ่แก้วไปแล้วนี่เนี่ยเบิ่งเด้อทุกคน ไม่เป็นจริงอยู่แต่พี่ เที่ยวเลยทุกคนมันมาเที่ยวอีกแล้ว ทางมันทุกคนทางมัน บอกแก้วบ่ได้ฮื้อเลยแฮวไปแล้วทุกคนนะ เอาเมงหมดแล้วนี่ บอกแก้วสิมาใช้บอนเก่าเอาใส่แฮวใหม่มาถ่ายทุกคน ทางมัน แต่ปีแล้วนี่นะ ปีแล้วนี่มันถือละหาดหลังนี่ทุกคน หลังนี่นะหาด เฮวแก้วลายหลังอยู่ปีแล้วโดนนี่นะได้สี่ห้าตัวไปทุกคนดงอันนี้นะ มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว เดี๋ยวบอกแก้วเอาใส่เฮวใหม่มาใส่ ไก่กระตาทุกคนไก่กระตา อยู่นี่บอกไก่กระตาทุกคน ไก่กระตาทุกคนไก่กระตา สงสัยมันกระตาหมูก็บ่จักแล้วทุกคน ปากแก้วจอบเอาก็ได้ทุกคนจอบบังก่อน ไก่กระตา มันอาจจะกระตาหมูก็เป็นได้ ไก่กระตาทุกคน อยู่นี่บ่เนาะอยู่นี่บ่ มามาปากแก้วจอบก่อน จอบบังก่อน โอ้ย อย่ามาเนอแล้วอย่ามาเนอ ทุกคนทุกคน หมูป่าหมูป่า ไก่กระตาหมูป่าทุกคน มันอยู่ยุบในบนเป็ดเป็นนี่นะยุบใหญ่ มันดันได้ออกแต่บนนอน มันกำลังจะออก มันกำลังจะออก พอดีมาแก้วมาเพลงนี่ มาเพลงบอล นี่แหละเสียงไก่กระตาทุกคน เสียงไก่กระตาทุก มันกำลังจะออกมานะทุกคน กำลังจะออกมาแล้วพอดี มันถือรหัสนั่น บอกแก้วบอก ชิคกกกกกกก บอก เสียดายทุกคน ก็มันซาอีกหน่อยหนึ่งพอดีมันออกมาเลย บอกแก้วมาดักใช่บอลมันเคยออกนี่ แล้วมันถือรหัสแล้วมันมันไปทางอื่นเลยทุกคน มันออกมึงดูมึงดู ความออกนั้นมีแต่คือทั้งหมด ไปทางนู้นดิ มันดงกว้างทุกคนมันดงกว้าง ดงกว้างดงนาดงหกดงคือทั้งหมด ไก่จะเห็นแล้วไก่จะบอกแก้วบ่จักยิงไก่นะ โอ้ยไปแล้วไปแล้วบังสิไปแล้วบังก่อนทุกคนไปแล้วบังก่อน โอ้ยเมื่อยทุกคน มีพบมีพบ มันถือ มันถือขึ้นขึ้นแล้ว มันถือขึ้นมันไปแล้วทุกคน พูดว่ามันจะไปบอกให้เขาไปทุกทุกคน บอกแกออกไปตรงนี้นี่ มันหกอะไรทุกคน ออกมาตรงนี้ ปาด พอมันลงมาแต่ปุ่นแล้วหมูนะ ลงมาแต่ดานแต่ผู้ปุ่น หมดไล่คำเลยทุกคน คือสิบทันเลยละ หมูตัวเดียวมัน มันเสียงมันคอยทุกคน ห้าโมงปลายแล้วทุกคน นั่ไปกะ มันจะติดตีนด่านบ่ไปทางพุ่นแล้วหมูทุกคน มันลงมาก็ลงมาหน้าหมูแต่เก่าก็บ่เคยเห็นห้อยหรอก มันบ่คือหมูหลายตัวเลยทุกคน หมูหลายตัวนี่มันชนะกันกินแบบมันเสียงดัง อันนี้มันเสียงคอย มันก็ลงมาทุกคน มีลุ้นอยู่ มันผ่านของ บ่อนแหวเก่าอัน พรานแก้วก็ต้องทะลุบ่อนบ่ ดิสิมาเฮ็ดแหวใส่ มันมันยังจอบบ่ได้ทุกคนมันหกมันคืออยู่ด่านอยู่ภู มันเป็นยุ่มอยู่ดงนี่นะ หมูหมูอาจจะได้ยิงเป็นหมูอาจจะได้ยิง หมูทอนี่ยะได้ทุกคน สลา พรานแก้วเคยจอบผ่านมานี่ น้อยโต มันรักขึ้นมันดี อ่ะสิโลมือพุ่นทุกคน สิโลมือใช้ไทยพอแก้วกับ ไปโลมันกลมกระบอกอีกกระบอกพุ่นแหละ ลองเบิ่งทวน กันไหนกินมากระบอก กันไหนกินมากระบอก คือหลายโตเลย เดี๋ยวบอกแก้วสิฝึกก่อนสิฝึกยิงก่อนมันกินมากระบอก บ่มาเลยทุกคน ยิงกันได้ก็มีมีทื่อ <laughs> โอ้ย โซยแล้วมัน ไปหอบที่มาเฟิกกกบกกับกันได้เด้ลังมีเยอะสิฮะโต บ่ได้ มากินมันกระบกทุกคนมาจ่อเบิ่งว่าหมูบ้าสิเฮาบ่กกบกนี่แบบยังบ่ทันเฮาทุกคน เห็นแต่กันในบ่ได้บ่มันมื้อนี้ ค่ำละกลับก่อนเจอมากระบกนี่เนาะ อืม มากระบกทั้งหมดเลยนะ หมูป่ายังบ่ได้มาพบทุกคน พานแก้วเคยได้ได้กกนี่นะ นี่กกใหญ่ได้ กกบกคน ออกก่อนออกก่อน มื้อหน้าจะว่ากันใหม่ อืม ตัวนึงคือทื่อบ่ตกลงมาแล้วไปหาบ่เห็นจ้ะ บ่ได้กินแรงแล้วมัน อืม นกโทงหยังวะ หาทุกคน ยำกินแตงพอได้แห้ง เอาอยู่ไห้เนี่ย บ่มันบ่มัน เพิ่นว่าไปหาอยู่หากินบ่เป็นตาเชื่อเด้อ มันหาบ่ได้ก็บ่ได้เด้อทุกคนเด้อ คันหาได้ก็ได้ เด้อได้เนื้อใหญ่เนื้อน้อย มื้อนี้ไม่ได้หยังเลย โอ้ย เลาะมาแต่พู ปโลปลีมามาทาง ฮะ ทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อันเบ้าแก้วว่าอันขอโจ้ไว้เพียงเท่านี้เนาะ คลิปหน้าเด้อรอเบิ่งอีกเด้อ สิไปห้างแฮวคลิปหน้าทุกคน ไปห้างแฮว หมูป่าเนี่ยเห็นทางมาแล้ว อ่ะโชคดีทุกคนบ๊ายบาย